ยสอนรำครูให้จะไหว้คารำไหว้คารำแต่เพียงบา
ครูให้คาลามครูให้คาลามแต่เพียงบา
อ๋อปลดปลงปลดปลงลงมา
ปลดปองปลดปองลงมา
ครูให้จะไหว้คารำครูให้คารำแต่เพียงพก
ครูให้คารำครูให้คารำแต่เพียงพก
อ้อวาดไว้วาดไว้ใส่อก
วาดไว้วาดไว้ใส่อก
กระนกจะไว้เป็นแผ่นกระนกเป็นแผ่นพารา
กระนกเป็นแผ่นกระนกเป็นแผ่นผ้าลา
ยกสูงยกสูงเสมอหน้า
ยกสูงยกสูงเสมอหน้า
เป็นช่อจะไว้ระยาเป็นช่อระยาพวงดอกไม
เรียก้ชอระยาเรียกชอระยาพวงดอกไม้
ปลดปลงปลดปลงลงมาได้
ปลดปองปลดปองลงมาได
ครู้ให้จะไว้คารำครูให้คารำแต่คมเวียน
ผู้ให้คารำผู้ให้คารำเป็นโคมเวียน
ฉันนี้ฉันนี้รูปวาด
ฉันนี้ฉันนี้รูปวาด
วาดไว้ให้เอ้ยจะเหมือนวาดไว้ให้เหมือนเรื่องรูปเขียน
วาดไว้ให้เหมือนวาดไว้ให้เหมือนดังรูปเขียน
กนกกนกคมเวียน
กระนกกระนกโคมเวียน
ยังเท้าจะเอ้ยจะเขียนยังเท้าจะเขียนพระพาตาน
อย่างลาวตะเคียนอย่างลาวกระเจียนมาพาตาน
ฉันนี้ฉันนี้นงนุช
ฉันนี้ฉันนี้นงนุช
พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าที่ห้ามาน
พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจ้ามาน
ชนีชนีนงคราน
ฉันนี้ฉันนี้นงคราน
นารายจะว่าจะข้ามนารายจะข้ามพระสมุทร
นารายจะข้ามนารายจะข้ามพระสมุทร
รำเรียนสูงสุดพญาครุฑล่อนมา
ลำเล่นสูงสุดพญาครุฑร่อนมา
ครุฑแลนนาคคุดกรากปีกห้า
คุดแลนนาคุดก็ลากไปข้าง
แกเป็นรูปครุฑมาชุดเอานาคนาคา
การและรูปคุดจะชุดเอานาคนาคา
ช่วยชุดนาคได้พาไปเวหา
ช่วยชุดนาคได้จะพาไปเวหา
ช่วยชุดนาคได้พาไปเวหา
ช่วยชุดนาคได้จะพาไปเวหา
แกเป็นรูปหนุมานทายานจะเว้ยไปเผาทายานไปเผาเมืองลงกา
ทะยานไปเผาทะยานไปเผากรุงลงกา
เป็นรูปเป็นรูปเทวา
เป็นรูปเป็นรูปเทวา
ขึ้นขี่จะไว้อาชาขึ้นขี่อาชาชากรถ
ขึ้นขี่อาชาขึ้นขี่อาชาแล้วชักรถ
ฤาษีฤาษีดาบท
เลอสีฤาษีดาบท
ลีลาจะเอ้ยจะเข้าลีลาจะเข้าพระอาสม
ลีลาจะเข้าลีลาจะเข้าป่าสม
สี่มุมสี่มุมปราสาทปราสาทปราสาทสี่มุม
สี่มุมสี่มุมสี่มุม
วาดไว้จะเอ้ยให้เหมือนวาดไว้ให้เหมือนนังหน้าพรหม
วาดไว้ให้เหมือนวาดไว้ให้เหมือนดังหน้าพรหม
มานั่งมานั่งจงกรม
มานั่งมานั่งจงกรม
คือองค์เจ้าเอ้ยนารายณ์คือองค์นารายณ์จะนาวสอน
คือองค์นารายณ์คือองค์นารายณ์จะนาวสอน
ชนีชนีบวร
ชันนี้ชนีบวร
นารายณ์เจ้าเอ้ยจะวางนารายณ์จะวางซ้อนใจ
นารายณ์จะวางนารายณ์จะวางเอาซ่อนชัย
ไอ้นารายณ์เอ้ยนารายณ์จะวาง
เอาเฮ ว